ดาบแซด
เฮ้ดาบยัดโหด
ดาบแซดกระจอกไอ้เหี้ยบอกแป๊บเดียวไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
เป็นเหี้ยอะไร
มาแล้ว
โดดไอ้หลัง
เฮ้ยความตายอ่ะ
เฮ้ยไปดาบจะโดด
เป็นเหี้ยอะไร
อยู่อยู่ใกล้ดราก้อนบอล
เย้ย
อ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงมึงมึงเห็นดราก้อนบอลป่ะ อู้ เพลงดาบยัดโหดข้างหลัง
เหี้ยอะไร
เพลงดาบยัดโหด
เหี้ยอะไร
โอ้ย
ไอ้เหี้ยมีเทพจะโดด
บุหรี่อ่ะ
แปลงร่างเป็นบุรีอ่ะ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
นี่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 เอ้ยเหี้ยเบนไม่อยู่
แค่บอกเฉยๆว่าเบนซ์อยู่แค่ข้างเดียว
ไปแบนดีกว่า
อะไรวะแบนอ๋อแบนตัวเว้นนะ
เฮ้ยเหี้ยลงสุดท้ายอะ
เอ้ยไอ้เหี้ยตัวคอนเด็กขึ้นอ่ะ
เฮ้ยยืนเฉยว่ะเอ้ย
เฉยเหี้ยอะไร
ใครแม่งเลยว่าเมื่อกี้กูได้ยิน
เก็ตสึกะ ใส่หน้ากาก
อย่า
ใส่ฮาฟอร์ด
ป้องกัน
นี่ไงเอาไว้
ใครเลยสัตว์สารภาพมาเนี่ยน่าเกลียด
ป้องกัน
ไม่ไง
ไอ้เอ้ยไอ้ไอ้ไอ้ยัง มันมันมันปรับว่ามันมันปรับเมาส์ในเกมยังไงวะ
ไม่ ไม่ไง
นี่
ก็ อี เอส ซี setting
จิตโหด
มันมีใช่ไหมมีใช่ไหม
โอ้ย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 เหี้ย
มีปรับ
ดาบปั้นโหด
เหี้ยทาโคนผม
ความเร็วเมาส์อ่ะ
ไหนวะเมาส์
มันจะมีหนึ่งจุด
เฮ้ย
เก็ตสึกะ
ห้าหนึ่งศูนย์จุดห้าใช่ไหมมี
เหี้ยอะไร
ไอ้ชาวันธรรมดา
เมาส์มันเร็วเกิน
เอาไว้
โอ้ยนายกูโดนก๊อปปิ้นกระทืบตาย
หน้ากากแตกเลย
เหี้ยอะไรกูจัววัด
ตาย
เออนี่
ไอ้ตัววัดไอ้นั่น
โอ้ก๊อปปิ้น
จัววัด
ไอ้ตัววัดไอ้เด็กเหี้ย
ไปไหนจ๊ะ
จัวบัสผมมาช่วยแล้วจัวบัสผมมาช่วยแล้ว
มากูไม่แข็งแรง
เอ้ยอย่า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 
อิจิโกะ อิจิโก
เอ้ย
ม้าไม่แข็ง
ะ
คืนยึดโอด
แรงพอสินะ
ทำไมมึงถึงไม่ร่วมมือกันกระจับกำจัดควินซี่ไว้ไอ้สัตว์ ไม่เข้าใจ
เฮ้ย
มึงเป็นฮอลโล่รับไม่ได้มึงเป็นฮอลโล่
เล่นกัดเต็มตัว
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงไปไหนไอ้เหี้ยอิจิโกะกูอยากด่ามึง
หัวหน้าหน่วยที่เจ็ด
หายไปซะ
นี่
เฮ้ยบอม
เอายังมาโดนกู
ตายตีนอ่ะ
นี่ไง
โอ้ย
ไอ้เจอตัวมันเออเหมือนเก่งเลย
อู้ โอ้ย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 
อ้า
ไอ้เหี้ยนี่
กาแตก
โอ้ยอ่ะครับโอ้โอ้แตก
กำหมัดแล้วจัววัดกำหมัด
เจอหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งไว้
มองอนาคตได้แล้วมันยังไงวะ
อยู่ไหนวะมึงอยู่ไหนวะ
เอาฟัดเลย
นี่ไง
จึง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 
ไอ้เหี้ย
เย
รู้ก่อน
ไอ้เก็ตสึกะ
้ย
ไปอีกคน
โอ้ย เจนี่
ไหนบอมวะ เฮ้ยไอ้ถังมึงทำอะไรกูไว้ไอ้สัตว์
นี่ไง
เฮ้ยไม่
อืม
หัวหน้าหน่วยที่เจ็ด
โอ้ยพอได้แล้วลุงก
อ่อนแอ
เป็
ู
มึงสู้หน่วยที่หนึ่งแน่วะ
นไงบ้างนายสภาพ
ไอ้พวกหมาหมู
ก็ดี
เอ้ย
ไอ้อะไรอิจิโกะโง่เอ้ย
ไม่มึงเป็นวิญญาณ
เอ้ย
เอ้ยทำอะไรวะอิจิโกะทำอะไรวะ
โอ้ย
หน้ากากแตก
ไอ้ซะ
หนีเร็วเหรออิจิโกะ
ไม่เป็นวิญญาณ
เก็ตสึกะ
โอ้ยโดนกูด้วย
หอนกูมาตั้งนาน
โอ้ยแตก
เฮ้ยไอ้ยี่ไม่โดน
ไม่รู้ตัวอะไร
อุ้ยอ่ะ
มันอะไรดูมัน
ไม่ได้ตายไปจากใจ
เฮ้ย
โอ้มึง
ของ
กูหายตัวอยู่นะ
อ่ะสนุกกันเปล่า
มองอนาคตได้มันยังไงมันก็โดนดาบดาบแหลกๆฟันตายดิ
ตายเป็นวิญญาณ
ไอ้เหี้ยมันลื่นนะดาบแรงๆเนี่ย
อ้า อย่า หายไปซะอีโกะ
จึง
อ้าวเย้ย
อย่า
คุณคุณเคียราคุ
นี่นี่นี่
สงครามฮอลโล
เอ้ยเกตสึกะอ้า
<laughs> เจสกาหัว
เหี้ย
ไป
หลุด
เดนกะ
กูอยากเล่น
ไปไปซะ
หายตัว ตายตีน
เอือ อย่
มัด
ไม่อยากเล่นนะ
า
อืมอยากเล่นก๊อตอยากเล่นก๊อตกับหมา
ปิง
ทำเหี้ยอะไรนะ
ไม่มาสักที
เออ
กันไว้
โอ้
นี่ไง
รอก๊อตม้าอยู่เนี่ย
อู้
จัวบัต
มีเกตสึกะ
อู้
โดนกูไอ้สัตว์
นี่เพลงดาบยัดโหด
เพลงดาบที่ถูก
เหี้ยอะไร
สี่
เพลงดาบเย็ดโหด
มึง
เอ้ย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 
มึงเล่นไอ้นี่ได้นะมึงเล่น
เอ้ยยังไม่โดน
ก๊อต
ไล่โ
สี่ก๊อตสี่ม้า
เขาเรียกอะไร
อเอาไปเลย
ได้นะ
อะไรนะ
สี่ก๊อตสี่ม้า
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เอาเอาไอ้นี่ลงใช่ไหมหมวกลง
โอ้จะตายจะตายจะตาย
เฮ้ยเกตสึกะ
มาแล้ว
เฮ้ยบังไก่
ของมีต้องเล่นของมีมานาไอ้เหี้ยแต่อันนี้มึงหกไน
ไม่ไม่ได้
เติ้ล
ท์ไปแล้วอะมึงจะเล่นสี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มึงจะเล่นสี่ก๊อตทำไมวะไอ้เหี้ยก็มึงมีหกไนท์แล้วไอ้
บังไข่
บังไก
เราจะเล่นอะไร
เมียเมียโดนฆ่าไอ้เหี้ย
เหี้ยอะไร
ไม่ไง ไอ้เหี้ยมึงบังใครกันหมดเลยอ่ะ
ยังเซโร่ไม่โดน
กูจะกูจะหั่นมึงเอง
ไนท์ ไนท์วอลล็อกไนท์
หัวหน้าเกียร์ละคู่เออ
กาเซียร์
โอ้ยหัวหน้าเกียร์ละคู่หายไป
ที่ตีเร็วอ่ะ ก็เล่นได้
อู้
จะหั่นมึงเอง
โอ้ยคำราม
วาก ทีนี้วาก
นี่จะหั่นมึงเอง
ไซเลน สไต
เฮ้ยตายตีน
นี่เตตกะเย็ดโหด
นี่ได้
เซโร
โอ้ย
อยู่นะตอนนั้นนี้
อืมเซโร่เหี้ยอะไรกูจะหั่นมึงเอง
อู้
นี้ได้อยู่
มันจะถูด
เอ้ยเพลงดาบเย็ดโหด
<laughs> ตายทั้งปีกเลยอ่ะ
หรือจะปีกตัวตัวไปแล้วเนี่ย
เออ
นี่เหรอ
อู้
เฮ้ยนี่
เฮ้ย
อ่ะแย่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 แล้วแย่แล้ว
เหี้ยอะไร
โอ้มา
แย่
เหี้ยอะไร
เลย
แล้ว
อยู่ไหนกูวะ
มานี่
โอ้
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 อู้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 ท่าท่าไหนวะไอ้เหี้ยความ
ไอวี
มา
ตายอะท่าไหนวะ
ไปดูไอ้ตัง
ความ
ท่าสามท่าสาม
ได้ไงวะ
ตั้งใจเด็ดเดียว
เพิ่งวิ่งเข้ามาหากู
เราจะเกี่ยวข้าวมาทุกวัน
เอาไว้
อย่า
ไทยงูเอ้ยกันได้แค่นี้ อู้
กูปากูกูปล่อย skill หนึ่งใส่ ใส่ไอ้บอมกลายไป
โอ้ย
กาแตก
โดนไอ้ถังไอ้กลายไปโดนไอ้ไอ้
ไม่โดน
เออเอ้ย
ตังเฉยไอ้เหี้ย
จังเลย
เพลงดาบเย็ดโหด
เอื้อเอื้อเอื้อ
เฮ้ยยังมีอีกเออ
เฮ้ยไอ้บอมความตายอ่ะ
เฮ้ยเจตกะ
แค่เอื้อมอ่ะก็ได้แล้ว
เฮ้ยเตอร์ช่วยกูด้วย
ยิงกูช่วยแล้ว
อู้
พวกเราวงหลง
อ้าว ช่วยไม่ได้เหรอ
ใส่หน้ากาก
คุยธรรมา
ความตายอยู่ใกล้แค่เอื้อม
ไปโดนกูไอ้ตัง
อู้ คาถาโอคิ
โอ้
กับดักทำงาน
คอมโบ
เจตกะเซนโซ
เอ้ยไม่โดน
เออ
หายตัว
ท่าฟันธรรมดา
โอ้
เออ เฮ้ยเกตสึกะ
โอ้
ไอ้ตัง
โอ้
อู้
อะไร โอ้ยสตัน
เฉยอ่ะ
เฮ้ย
ไม่
เออ
อุ้ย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 เฮ้ย
ไอ้หัวหน้าคิราโค
อู้
กูอยู่นี่
เฮ้ยจังหวะนี้แหละ
อุ้ยอ้า
อ้า
เฮ้ย
เย็ดโหด
ขอโทษดิ
ใส่หน้ากาก
ไม่
เฮ้ย
เกตสึกะ
ไม่คุณโหดไว้อ่ะ
ไปดิอู้อ่ะ
ตีเอาไป เย็ด
เฮ้ย
เพลงดาบ
เหี้ยอะไรวะ
อะไรคือเพลงดาบเย็ด
ไม่โดนเหรอ
ถึงว่ามันไม่เอ้ย
โหดวะ
โดนไม่โดนเหรอ
ไม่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 ใช่กูไม่ใช่กู
เฮ้ย
โดนกู
เกิดกูกูเอาไอ้บอมแก
เหี้ยอะไร โอ้ยเอากูอะน้องน้องทำไร
คาทาโอดิ
เกียร์โค
นี่นี่เพลงเย็ด
วันนาเกียร์โค
เพลงดาบเย็ด
เป็นที่อะไร
หายตัว
เอาไปนี่
กูว่ากำจัดพอลโล
เหี้ยอะไร
หายไปซะ
ขึ้นดาบเย็ดโหด
เย็ดโหดเต็มไปหมดเลย
เอ้าเอาไปไปดูนู่นนะเอาไปไปดูนะ
อู้
นี่ไง
นี่เลย
ไอ้เหี้ยเย็ดโหดเต็มไปหมดเลยสัตว์
กูไม่ตายเว้ย
เกียร์สุกะ
กูตายแล้ว
อู้
โอ้ย โอ้ยโอ้ยชิบหายแล้วยาแล้วกู
หัวหน้าเกียร์รู้
เอ
ไม่
เฮ้ยมาแล้วหนีรอเฮียอะไร
อ
ไม่นิโก้ไม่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 
ล่ะ เฮ้ย
ไซโล
เออ
ใส่ตีน คาทาโอดิ
เซโร่เฮียอะไรเอาไป
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยข้างหลัง
นี่เฮียอะไร
เพลงดาบยัดโหด
เฮียอะไร
โอ้ย
ไอ้เหี้ยหมีเทพเจ็ดโหด
โอ้ยเหี้ยเลย
บีเทพยัดโหด
เอ้ยเอาไว้เ
เออ
บีเทพยัด
ซนสกะ ไม่ไหนวะนี่ลำดาบ
ไม่ไปไอ
skill ไม่ทัน
เหี้ยนี่กูแพ้เหี้ยนี่เหรอนายแม่งเก่งที่ผ่านเลย
ลำดาบ
เฮ้ย
เป็นโอ้ย นี่
เฮ้ย มึงทำอะไรกู
โอ้โห
ไอ้กินกันสกาไม่โดนใครเลย
โอ้โอ้ no
คาทาโอดี
อุ้ย โอ้แตก
เฮ้ย
เอ้ยอยู่บนหน้าเคียร์คุ
หมดเวลาของพอลโลแล้วมึงอะ อู้
เออ
เย
อู้
มึงของค้นโลแล้วแล้วสี่ตีเติ้ลเนี่ยหมายความว่าไงวะเหี้ย
ย
คือเหี้ยแล้วตีกูเหี้ยกูงงเลย
นี่
อยู่
โอ้ยมันเป็นโลโก้ไอ้เหี้ย
อยู่ในตัวกูเลยแต่ปีก
อ้าวแล้วทำไมกูลอย
เฮ้ยกดผิดไง
เอ้ยไอ้ถังเป็นไร
พระองค์
เป็นเหี้ยอะไรกับบีกันเนี่ย นี่ไป
เพลง
โอ้โห
ซะ
ไอ้ถังเป็นไร
เย็ดโหด
ไม่รู้
ถังลอยอยู่กลางอากาศ
เพลงหวัดยัดโหด
นี่เพลงดาบเหี้ยอะไรดาบเหี้ยอะไรกระจอกเอ้ยมาดิมาดิ มาดิ
เป็นดาบมนุษย์ยู
ไม่โดนกูหรอก
เก็บสกะ
คาถา
นี่ไง
โดนกูไอ้เหี้ย
โอ
นี่ไงกูว่าจูห้าบาท
เหี้ยสองคน
คาถาโอ
เป็นดาบ
ชัวร์
เฮ้ย
มนุษย์
ป่ะ
เพลงดาบเย็ดโหด
ยู
โอ้ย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 
อ้า
เฮ้ย
นี่เอาไว้
กูขออีทิโกะตายซะ
ไม่
เอาไว้
ว้ายไอ้ตัวบัสไอ้สัตว์
บี บียัดโหด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จูฮาบัตเหรอ
นี่หลังโอ้ no
จูฮาบัตเหรอ
เฮ้ยไม่ไป คาถาโอดิ
เฮ้ย นี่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 
ไอ้เกสกะ
ไปซะเอ้า
ไม่โดน
กลายเป็นขี้เถ้าไปนะ
อ่าอ่า ไม่ เฮ้ยตัง
เอ
เซน้โซ
ย
คาถาโอดิ
เฮ้ย
ไอ้ตาฟัน
นี่ ไปไหนแล้ววะ
อยู่ข้างหลังมึงอะ
โอ้ยตาย
อู้
นี่
จึงจึง
ไอ้เกสกะ
เฮ้ยเย็ดโหด
คือดาบยัดโหด
หวีเทพเย็ดโหด เย้ย
วีเทียบยัดโหด
เฮ้ย
ไม่
เซนโซไป
ข้าใช้ดูดิ
เอ้ย
ไอ้เหี้ยจัววัดไอ้สัตว์
เหี้ยอะไร เอาอย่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 า
ไอ้อะไรสัตว์ดราก้อนบอลเย็ดโหด
อย่า
ดาบกระจอก
หมดเวลาของแกแล้วจัววัด
เอาไอ้เหี้ยแปลงร่างมาดีเหี้ยคนเหี้ยเลย
อาจารย์อาจารย์
เพลงดาบเย็ดโหด
อาจารย์
กูไปแล้วไอ้ตันเดี๋ยว
อาจารย์
เราสองคน
คืนดาบเย็ดโหด
มองเห็นอนาคตเลยมองเห็นอนาคตแล้วไงวะ
เย้ กูไม่ใช่ไอเซนไอ้สัตว์
ไอ้จัววัดมันมองเห็นอนาคตไอ้สัตว์
กูไม่ใช่ไอเซนแต่มึงใช้ท่านี้กับไอเซนไม่ใช่เหรอ
ก็ไอ้เดินมันไม่อยู่อะ
เฮ้ยเอ็งดาบเย็ดโหด
โอ้ยโกนโกนผมจะโหดโหด
เฮ้ย
เฮ้ยตายไปยินอะ
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีเหี้ยอะไรหรอก
เฮ้ยไอ้ตังไปไหนวะ
ทำไมวะ
โอ้โนโอ้โน
อู้ โอ้ย
เฮ้ยตังมันจะใช้วิธีทำลายอะ
หายตัว
วิธี
ไม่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 
วิธีทำลายที่เก้าสิบเหรอ
วิธี
นี่ไง
โอ้ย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 
โอ้โน
จีบคู่เลยสัตว์
จบจบ
นี่ไง
ดาบคู่
อะไร แต่มึงใช้ดาบเดียวนะ
โอ้ย ดับแฟด
เฮ้ยดาบเย็ดโหด
ดาบแรก ดาบแรกกระจอกก็เหี้ยบอกแป๊บเดียวเหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
เป็นเหี้ยอะไร
มาแล้ว
โทษไอ้ดัง
เฮ้ยความตาย
เฮ้ยไปดาบเย็ดโหด
เป็นเหี้ยอะไร
อยู่อยู่ใกล้ดราก้อนบอล
เย้ย
อ้า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย มึงมึงมึงเห็นดราก้อนบอลป่ะ อู้ เพลงดาบเย็ดโหด
ป่วยเลย ยังไม่ทำอะไรเลยตายเลยเนี่ย
เพลงดาบเย็ดโหด
นี่ไง
เหี้ยอะไรนี่
ดาบแตก
เฮ้ย นี่
เฮ้ยมาแล้ว
ขึ้นเย็ดโหด
พลังเย็ดโหด
ยี่นี่โดดเลย โอ้
โอ้ย
ย
เฮ้ย
อยู่นิ่งๆเลยสัส
นี่
โอ้ย
นี่เหี้ยอะไรเอาไว้กลัว
เพลงดาบ
ไอ้เหี้ยไปโดน
เย็ดโหด เฮ้ยไอ้เติ้ลขอฟันทีนึงไอ้เติ้ลไม่ตาย
จุ๊บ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 
นี่ไง
ใส่แว่นด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ยจัวบัสเด็กเหี้ย
จัววัดเย็ดโหด
ไอ้เหี้ยมองอนาคต
จัววัดเย็ดโหด